มันเป็นความผิดอะทำแบบนี้
หนู
ฮะ
ไม่รู้
แล้วทำไมนึกไงถึงต้องมาทำหน้าวัดหน้าโรงพักอะไรเพื่ออะไรเซเว่นอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นความคะนอง
เมื่อคืนนี้ทำที่ไหนบ้างหน้าวัดประชุมราษฎร์
ใช่
ที่ไหนอีก
หน้าโรงพัก
และที่ไหนอีก
แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็เซเว่นค่ะ
เซเว่นตรงสาขาไหนลงสะพานไปขวามือปะ
เอาเก้าอี้
ลงสะพานไปซ้ายมือค่ะก่อนถึงหมู่บ้านสุภาลัย
ให้ลองแทงถูก
อ๋อก่อนถึงบ้านมีอีกอันหนึ่งแล้วก็เข้าบ้านไป3 จุดใช่ไหม
แล้วก็เข้าบ้านเป็นสี่ถ้ารวมที่บ้านด้วยเป็นสี่
เข้าบ้านทำยังไงที่บ้านทำอะไร
ก็หนูไลฟ์เต้นปกติค่ะจะไลฟ์แบบแนวเหมือนเต้นอะไรเงี้ยค่ะ แบบตลกตลกอะไรเงี้ย
ตอนมาถึงเนี่ยตอนกี่โมง
เมื่อคืน
หนูออกจากบ้านหนูเริ่มไลฟ์ประมาณ5 ทุ่ม มาที่วัดก็น่าจะประมาณ5 ทุ่มกว่าๆโรงพักน่าจะประมาณ5
อยู่
ทุ่มครึ่งได้นะ
5 ทุ่มครึ่ง
ประมาณนั้นค่ะโดยประมาณ
แป๊บเดียวแล้วก็ไป
ใช่ค่ะ
และใช้เครื่องขยายเสียงกันแบบไหน
เป็นลำโพงบลูทูธ ตัวแบบตัวประมาณเนี้ย
เอาแล้วเมื่อคืนนี้มีใครบ้างที่มา
มีหนูแล้วก็มีน้องค่ะ
สองคนเหรอ
น้องขับจักรยานให้
ไอ้สกูตเตอร์สีน้ำเงินนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีใครอีกอ่ะมีผู้หญิงเสียงผู้หญิงในคลิปหน้าโรงพักหรือเขาผ่านมาเห็นเฉย
เขาผ่านมาเห็นค่ะ
เขาก็เลยจอดดู
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตรงคันนาตรงเขามาหากบ
อ๋อ
เขาก็เลยจอดขอ
ตกลงเราไลฟ์สดเมื่อคืน3 ที่นะ
ใช่ค่ะ
วัดประชุมราษฎร์หน้าโรงพักแล้วไปเซเว่นก่อนถึงสุภาลัยเบลนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ถ้ารวมบ้านก็เป็นสี่
แล้วเด็กคนนั้นเป็นใครที่เคยมอเตอร์ไซค์มาให้เราอ่ะสกูตเตอร์
ที่ขี่สกูตเตอร์ ที่เด็กที่ขี่สกูตเตอร์เป็นหลานของหัวหน้า ซึ่งหนูเมื่อคืนหนูนอนบ้านหัวหน้า
แล้วไอ้คนเมื่อกี้อ่ะ
ติดยาปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวตรวจปัสสาวะหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวสืบตรวจปัสสาวะหน่อย
แล้วไอ้น้องเมื่อกี้มาด้วยป่ะ
เมื่อคืน
เมื่อกี้ไปเอาชุดเนี่ย
ที่ อ๋อก็อยู่ที่บ้านเมื่อคืนก็อยู่ที่ไลฟ์สดแต่ว่าไม่ได้มาด้วยเมื่อคืนไม่ได้ออกมา
ตอนนี้ของอยู่บ้านหลังที่แพ็คของหรือบ้านอีกหลังหนึ่ง
บ้าน
บ้านซอย18หรือ19
อยู่บ้านซอย18ค่ะ
ของพวกนี้นะโทรไปหน่อยได้ไหมให้เขาเอามาให้หน่อย
ให้ไปเอาให้เขาไปเอา
กำลังไปเอามาอยู่ค่ะ
บอกเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาไม่รู้ตรงนี้โทรบอกเขายัง
ได้ได้ค่ะ หนูเมื่อกี้เข้ามากับหนูอยู่แล้วหนูให้เขาขี่รถกลับไปเอาแล้ว
อ๋อมีชุดที่ใส่
มีชุดบิกินี่ค่ะ
อะไร
แล้วก็มีโทรศัพท์เครื่องที่ไลฟ์สดแล้วก็โทรศัพท์เครื่องเล็กแล้วก็ลำโพงบลูทูธค่ะ
รายได้ที่ใช้ที่เขาคุณสั่งให้เขาโอนมาเนี่ยถ้าเขาโอนมาเงินไปเข้าใคร
เออ หนูดูรายได้โอนเงินที่โอนมาไม่ได้เข้าบัญชีหนูแต่ว่ามันไม่มีใครโอน
เมื่อคืนมีใครโอนมาไหม
มีหนึ่งคน100 บาทหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
โอนมาเท่าไหร่ โอนค่าอะไร
เหมือนว่าแบบว่าเป็นแบบเหมือนมาลัยน้ำใจอะว่าทำให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยเขาก็โอนมาอะไรเงี้ยค่ะ
เจ้าของบัญชีที่โอนไปปลายทางเป็นใคร
ปลายทางคือแฟนหนูค่ะ
แฟนอยู่ที่ไหน
แฟนหนูทำงานอยู่ค่ะ
ที่งานที่เดียวกันน่ะเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูไม่
ชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
ชื่อจริงนามสกุลอาทิตย์ศรีอุดมค่ะ
อ๋ออาทิตย์เนี่ย
ชื่อเล่น
อาร์มค่ะ
อาร์ม
ค่ะ
ไม่ใช่คนที่ขับรถฟอร์ดสีส้มนะนั่นเจ้าของ
นั่นเจ้าของค่ะ
อาร์มก็ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเราทำแบบนี้ไหมว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ไลฟ์สดไลฟ์สดกันแล้วได้ตังค์โอนเข้ามามีไหม นี่มันเพื่อการค้าป่ะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
คือหนูจะไลฟ์สดแบบว่าเป็นแนวทำคลิปตลกตลกเพื่อแบบว่าสร้างความสุขให้กับคนดูอะไรเงี้ยเพราะว่า FC ที่เขาติดตามหนูจะเป็นพวกที่แบบว่าเออหนูต้องขอโทษนะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นเด็กน้อยโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาดูแบบว่าตลกคลายเครียดพวก
มีสมาชิกเท่าไหร่
เออตอนนี้เพจที่กำลังเปิดใหม่ที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะตอนนี้น่าจะอยู่ที่28,000นะ
28,000
ใช่ค่ะแต่เพจเก่าหนู
ไม่ถึง
ปิดบิวไปแล้วประมาณ60,000กว่า
60,000กว่าตอนนั้นทำอะไร
ก็ไลฟ์สดหนูไลฟ์สดแบบเนี้ยมาประมาณ3 ปี
ไลฟ์แบบไหนออกไปใส่ชุดเดียวแล้วก็ไปไลฟ์ตามทางเนี่ยเหรอ
ไม่ค่ะเมื่อก่อนก็เต้นอยู่ที่บ้านไม่ได้เข้าออกไปไหนอัดออกมากสุดก็แค่อยู่หน้าบ้านตัวเองแถวบ้านอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า มันประมาณ3 ปีที่แล้วแล้วเพจเก่าหนูปลิวนี่หนูเพิ่งมาทำใหม่
วันนี้น่าจะเรียก
เอาใครผู้กล่าวหา
พนักงานสอบสวนโรงเรียน
แต่เนี้ยเอาข้อหาที่คุณจะต้องโดนวันนี้เอา หัวหน้างานแจ้งเขาทราบหน่อย
เอา นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไล่ไป
ซ่อนข้อมูลซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ ที่มีลักษณะอันลามก และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
สอง
ส่งเสียงดัง ผู้ใดส่งเสียงทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควร จนทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อนรำคาญ ผู้ใดโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยชอบด้วยกฎหมายกีดขวางทางสาธารณะ จน